สบายดี สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม ล้างหม้อเฮ็ดหยังพอกันแล้วเนาะก็สิมาตอบ ไอ้คำถามที่พี่เพิ่นได้เม้นเข้ามานะครับเนี่ยครับ ที่เพิ่นขอเข้ามาว่า ให้เฮ็ดคลิปขั้นตอนขอทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองหรือว่าทร13นะครับแล้วก็ บอกค่าใช้จ่ายนำว่าประมาณเท่าใดเพราะว่าพี่เพิ่น ต่อวีซ่าให้เมียมา17ปีแล้วบ่ได้เฮ็ดมาตั้งแต่แรกนะครับก็จะมาตอบคำถามนะครับ มาเฮ็ดคำตอบบอกวิธีแต่แรกเลยว่าเฮ็ดหยังแน่เนาะ มาเดี๋ยวมาฟังกันเลยครับผม สิ่งสำคัญนะครับก็คือ เราต้องจดทะเบียนสมรสก่อนเนาะที่เราสิก่อนที่เราสิเข้าทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองได้หนึ่งเลยคือต้องขอทะเบียนจดทะเบียนสมรสก่อน2ขอวีซ่าติดตามสามีครับ3แจ้งที่อยู่ที่ตม.จังหวัดที่เราอยู่4เอาเอกสารไปแปลนะครับขั้นตอนนี้จะเริ่มจากแปลเอกสารนะครับผมจะเริ่มจากนี้เลยผมจะบอกขั้นตอนการแปลเอกสารเพื่อที่จะขอสำเนาทะเบียนบ้านครับเอกสารที่จะไปยื่นแปลอยู่กงสุลลาวในไทยนะครับ ก็จะมีอยู่6อย่างนะครับ1ทะเบียนสมรสครับผม2วีซ่าติดตามสามี3พาสปอร์ตของ คนที่จะเพิ่มชื่อเขาหรือว่าผู้หญิงฝ่ายลาวหรือว่าต่างดาวที่จะมาเพิ่มชื่อเขาเป็น ในทะเบียนบ้านของ คนไทยนะครับหรือว่าทร13เล่มเหลือง4ที่อยู่ที่จะเพิ่มชื่อเขาครับผมบ้านของสามีแหละครับ5บัตรประชาชนของสามีเนาะ6สำมะโนครัวของฝั่งลาวของผู้หญิงที่จะมาเพิ่มชื่อเขา นี่นะครับเอาไปแปลอยู่ไสก็คือแปลอยู่กงสุลลาวในไทย หม่องที่ใกล้ที่สุดของ หม่องผมอยู่คือกาฬสินธุ์เนาะหรือว่าผู้ใดอยู่ นอกจากนี้ก็ผมบ่รู้ว่าสิอยู่หม่องใดแต่ว่าที่แน่ๆมีขอนแก่นแล้วก็แจ้งวัฒนะเนาะครับผม2หม่อง ที่แปลแล้วก็ประทับตารับรองให้ รับรองนี่จะบ่แม่นการรับรองนิติกรนะครับจะเป็นการรับรองว่าแปลเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเสร็จเนาะ เพิ่นจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณแผ่นละ300บาทครับผมหลังจากที่ได้3แผ่นนั้นมานะครับก็คือแปลพาสปอร์ต หนังสือรับรองแล้วก็อีกใบหนึ่งผมก็จำชื่อบ่ได้ว่าเป็นใบหยังเนาะเพราะว่ายื่นไปทางอำเภอแต่2ปีก่อนละ จำบ่ได้ที่จริงที่แน่ๆเขาจะได้อยู่3แผ่นที่เขารับรองนิติกรมา หลังจากนั้น เอาไปยื่นอยู่2ที่ที่ยื่นได้คือกรุงเทพแจ้งวัฒนะแล้วก็อุบลราชธานีของภาคทางภาคอีสานนะครับ ถ้าจะให้เร็วก็คือต้องจองคิวออนไลน์เนาะจองคิวออนไลน์ เอาไปยื่นแล้วก็รอ3มื้อครับ3มื้อ3วันทำการนี่แหละ ก็จะได้ออกมาก็จะมีด้านหลังของแผ่นที่เขาแปลก็จะมี การเซ็นรับรองนิติกรเรียบร้อย ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณแผ่นละ200 ถึง 300ประมาณนี้นะครับผมก็จำบ่ได้ ต่อมาก็คือ เอกสารเรียบร้อยจากรับรองนิติกรณ์แล้วก็คือนำเอกสาร ทั้งเบิดที่ได้มาก็คือ3แผ่นนี้เนาะที่รับรองนิติกรณ์เรียบร้อยแล้วเอามาเตรียม รูปถ่าย2นิ้ว2รูปครับผม ใบแจ้งที่อยู่ที่ตม.เนาะใบแจ้งที่อยู่ที่ตม.ใบรายงานตัว90วันที่ได้จากตม.ครับผม ทะเบียนสมรสพาสปอร์ต แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านที่จะเพิ่มชื่อเขาเนาะ บัตรประชาชนของสามีครับผม แล้วก็ นำไป ยื่นที่อำเภอ แล้วก็มีพยานอีก2คนเนาะที่จะต้องไปนำพยาน2คนว่าจะเป็นพ่อหรือแม่หรือว่าเป็นพี่ป้าน้าอาข้างบ้านก็ได้เอาไป2คน ไปเป็นพยานในมือที่เฮายื่นเอกสาร หลังจากนั้นก็รออีก14มื้อครับ14มื้อของวันทำการคือกัน เพราะว่าจะต้องใช้เวลาตรวจสอบเอกสารที่เฮายื่นเนาะ จะบ่ง่ายปานใดอาจจะใช้เวลาจักหน่อยครับหลังจาก14มื้อที่เฮารอนะครับก็จะได้มีการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของอำเภอนะครับติดต่อไป ก็คือเพิ่นจะโทรไปบอกว่าให้เขามาเพิ่มชื่อเข้าสำเนาได้เลยเพราะว่าบ่มีหยังติดขัดละ มีผ่านทุกอย่างละ เอกสารที่เราต้องเตรียมไปรอบนี้ก็คือเนาะ1สำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านครับที่จะเพิ่มชื่อเขาเนาะ2บัตรประชาชนของสามี บัตรประชาชนของเจ้าบ้าน แล้วก็ ตัวของเจ้าบ้านเองนะครับที่จะต้องไปนำ นี่นะครับ2อย่างที่จะต้องเตรียมไปแต่ รอบนี้ก็ต้องเอา พยานไปอีก2คนคือเก่า พยานอีก2คนคือเก่า เอาไปยื่นเอาไปให้เพิ่นเซ็นรับรองนะครับบ่แม่นไปยื่นไปให้เพิ่นเซ็นรับรองให้ว่า ผู้หญิงคนนี้หรือว่าต่างชาติคนนี้ได้มาอยู่นี่อีหลีบ่ได้มาอยู่แบบเฮ็ดงานเนาะมาอยู่แบบ เชิงสามีภรรยานะครับเพิ่นก็จะไปเซ็นให้กันไปเซ็นรับรองทางเจ้าหน้าที่ก็สิสอบถามนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็รอประมาณชั่วโมงนึงครับเพิ่นก็จะเฮ็ดเอกสารอย่างเรียบร้อยก็จะได้ทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองขึ้นมา เล่มแรกเลย จะเป็น คนละสีกับ ของฝ่ายไทยนะครับของฝ่ายไทยจะสีน้ำเงินของฝ่าย คนลาวหรือว่าต่างชาติที่เขามาจะเป็นสีเหลือง ที่เอิ้นว่าทร13ครับผม หลังจากนั้นต่อกันเลยก็คือถ้าหากว่า หม่องถ่ายบัตรหรือว่าคนที่มาเฮ็ดบัตรเนี่ยน้อย เราก็ต้องได้รอถ้าถ่ายบัตรนำเลยครับผมเพราะว่าจะได้บ่เสียเวลาเนาะรอถ่ายบัตรสีชมพูเป็นบัตรหัวหก ที่เป็นบุคคลที่บ่แม่นสัญชาติไทยเนาะครับ ก็จะได้ถ่ายบัตรสีชมพูคืออย่างน้องหงที่ได้มาคือได้ทั้งทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองแล้วก็บัตรสีชมพูในมือเดียวเลย น้องหงก็รอถ่ายเป็นคนสุดท้ายของมือเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่มันก็จะได้เปลี่ยนข้อมูลในบัตรเนาะครับเปลี่ยนข้อมูลในเครื่องเพื่อที่จะพิมพ์บัตรเล่มสีชมพูออกมาให้ นี่แหละครับทั้งเบิดนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ2เดือน2เดือนนะครับที่ผมเฮ็ด ค่าใช้จ่ายทั้งเบิด ประมาณ 4,000 กว่าเกือบ 5,000 ประมาณนี้ครับ 4,000 กว่าเกือบ 5,000 บาท เพราะว่าเอกสารบางอย่างผมบ่ได้ไปเฮ็ดเองก็คือเช่น ไปรับรองนิติกรณ์นะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกล อยู่แจ้งวัฒนะผมก็หาข้อมูลเพื่อที่จะ ให้คนที่อยู่ใกล้แจ้งวัฒนะเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็รับเฮ็ดให้ ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ1,000กว่าบาทครับผม พันกว่าบาท ก่อนที่เราสิให้เพิ่นเฮ็ดให้เราก็ต้องเซ็นมอบอำนาจ เพิ่นก็สิส่งเอกสารมอบอำนาจมาให้เราเราก็ต้องเซ็นมอบอำนาจเนาะครับผมเพราะว่าผมอยู่ไกลผมไปเฮ็ดเองบ่ได้ก็ต้องเซ็นมอบอำนาจแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์ให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นไปเฮ็ดให้ ส่วนเอกสารที่ผมไปเฮ็ดเองก็คือมีไปยื่นแปลที่กงสุลเนาะ ไปยื่นแปลที่กงสุลก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ เกือบ 2,000 เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันอิหยังไปเรียบร้อยนะครับผม 4,000เกือบ 5,000นี่ผมจะรวมค่าเดินทางค่า ใช้จ่ายทั้งเบิดเลยที่ผมเฮ็ดมาเนาะ บางคนอาจจะเฮ็ดน้อยกว่านั้นเพราะว่าสะดวกในการเดินทางแล้วก็อยู่ใกล้หม้องแปลเฮ็ดเองก็จะบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหลายนะครับ ส่วนถ้าไผบ่ว่างอีหลีหรือว่า บ่มีเวลาเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไลน์ผมไว้เพื่อที่จะทักมาขอบริษัทที่เพิ่นรับเฮ็ดเองโดยตรงก็เราบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยคือกัน ก็ให้เพิ่นเดินเรื่องให้แต่ว่าค่าใช้จ่ายอาจจะ ประมาณหนึ่ง แต่ว่าก็สะดวกสบายบ่ได้เสียเวลาในการทำงานของเราหรือว่าในการใช้ชีวิตของเรานะครับผมก็คือ จ่ายเงินให้เพิ่นเพิ่นก็จะไปเฮ็ดให้เราเรียบร้อยเลย เราได้เอกสารมาเราก็ค่อยไปยื่นอยู่อำเภอก็แค่นั้นครับผม โอเคครับมีเท่านี้ เดี๋ยวผมจะขอตัวไป เฮ็ดงานหน้าที่พ่อบ้านกันก็คือซักผ้าไว้ <laughs> เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่หน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผม